เอ้ยดาบสุดท้ายของวันแล้วนะครับมาดูกันว่าเราจะได้ขึ้น หนึ่งเงินกับเขาหรือเปล่านะครับ เอ๊ได้เลือกก่อนนะฮะ โอ้ย โอ้โห เห็นตัวโอ้เอ้า หัวน้ำเหรอ โอ้ยผมจะได้ขึ้นหนึ่งเงินกับเขาไหมเนี่ย มาสิ ผม โอ้โหโอ้โหลิงน้ำ พอคุณลุนช่อง อันนี้แล้วกันมา ผมขอแบน ลิงน้ำแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้เขาไม่มีตัวลบบัฟแล้วนะครับ เร็วดีคุณเร็วอยู่แล้วมาดิ แช่มาอยากแช่แช่มา อ้าวเรียบร้อยครับ คาวเกิลไม่ติดแช่นะฮะเรียบร้อยนะ โอ้โหไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรครับ ผมบอกได้คำเดียวว่าไม่เป็นไรครับ ผมบัฟก่อนนะคุณผมขอบัฟก่อน ดูดมา skill มาโอนิจังผมเลือด10,000น่าจะไม่ตายหรอกมาดูดมา โอเคอ้าวเรียบร้อยครับอย่างนี้ครับสวยครับ ตุ้มเกาะแตกครับเรียบร้อยฟานฟื้นมาหน่อยแล้ว แล้วช็อตไม่โอ้โหไม่ตั้มเลยวะ เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาโอ้โห สวยฮะอย่างนี้สวยเลย โอ้นี่จังยังไงผมก็ได้ฟันแน่นอน ชนะเห็นเห็นครับตอนนี้ผมส่งสติกเกอร์ไปเลยนะนี่ ยังไงก็ชนะนะครับชนะแน่นอนนะฮะ ไม่เคยคิดว่าจะชนะได้เท่าวันนี้มาก่อนเลยนะรู้สึกว่ายังไงก็ชนะแน่นอนนะฮะ ชนะส่งสติกเกอร์ไปอีกครับนี่ครับนี่ครับคุณดีบอกส่งสติกเกอร์ขู่ไปก่อนนะ stun ไป นะฮะเรียบร้อยนะครับวิชา1ดาบนะครับ1 2 3หายกลับบ้านเก่าไปใส่หมด แล้วก็ขึ้น1เงินสวยๆไปนะครับสำหรับ RTA วันนี้1เงินเย้นะครับโอ้โหได้ของรางวัลด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ